MP Variety สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นการสปอยเนื้อเรื่องใน EP ที่ 23-25 คลิปนี้จะมีการเฉลยว่าใครฆ่าหลิวหรูอี้ด้วย ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ ก่อนที่ฟู่หลงจะใช้มีดแทงตัวเอง หมอเกิดรีบห้ามแล้วบอกความจริงให้รู้ ว่าอ๋องซู่ไม่ได้ถูกพิษความเย็นอะไรหรอก ทั้งหมดเป็นแผนที่สนมโชวางไว้ ซึ่งอ๋องซู่เองก็ไม่รู้ เขากลัวเมียจะโกรธที่โดนแม่ของเขาหลอก แต่เมียบอกจะโกรธทำไม แค่เขาไม่ตายก็เป็นเรื่องที่ดีมากแล้ว ชอบจังนางเอกไม่งี่เง่า แม้เมียจะไม่โกรธ แต่อ๋องซู่ก็ยังโกรธอยู่ดี ที่เอาเรื่องความเป็นความตายมาล้อเล่น จึงสั่งให้แม่นมกลับไปจวนเดิม แล้วเพิ่มงานให้หมอเกิดทำเป็นการลงโทษ จากนั้นก็หันไปถามเมียว่าทำแบบนี้ไม่คิดเหรอว่าถ้านางตาย เขาจะอยู่ได้ยังไง เมียบอกว่าตัวเองก็วางแผนอนาคตไว้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นการฟื้นฟูหอหรูอี้ ตอบแทนพระคุณพ่อแม่ หรือคอยดูน้องชายเติบโต ถ้าไม่มีสามีอยู่ด้วยทุกอย่างก็ไม่มีความหมาย สามีถามต่อระยะนี้ที่ดูแลดี แถมทำน้ำแกงมาให้ อยากได้อ่องสู้น้อยใช่ไหมล่ะ จากนั้นก็บอกว่าได้ทำการยกเลิกคำสั่งปิดหอหรูอี้ ให้กลับไปเปิดกิจการได้ตามเดิม สนมโชเห็นลูกสะใภ้ยอมสละชีวิตเพื่อลูกชาย จึงขอโทษไม่คิดว่านางจะยอมทำขนาดนี้ แล้วอวยพรให้ลูกชายกับลูกสะใภ้อยู่ครองคู่กันจนแก่เฒ่า ในที่สุดหอหลูอี้ก็กลับมาเปิดกิจการ อุดมการณ์คือทำเครื่องประดับให้สตรีทั้งใต้หล้า ด้วยราคาที่จับต้องได้แม้เป็นเพียงชาวบ้านธรรมดา ใกล้ถึงวันประลอง อูไปฉีคือมือวางอันดับหนึ่ง แต่ถ้าเขาชนะจะเป็นอุปสรรคต่อการฉ้อโกง อ๋องเฉิงกังวลเพราะเขาเป็นลูกของจางเย่าเฉิง แต่จางเย่าเฉิงบอกตัดขาดกับลูกคนนี้มานานมากแล้ว จะทำอะไรก็ลงมือได้เต็มที่ ยังไงก็ต้องเห็นแก่ผลประโยชน์ส่วนรวมไว้ก่อน อ๋องซู่ไปร้านขายเครื่องสำริด ลงมือทำปิ่นปักผมให้เมียด้วยตัวเอง แต่เมียไม่รู้ เห็นปิ่นปักผมบิดเบี้ยว เลยบ่นด้วยความไม่พอใจ ซื้อของมาให้ทั้งที จะเลือกที่ดีๆหน่อยก็ไม่ได้ แต่พอรู้ว่าสามีเป็นคนทำก็รีบกลับคำบอกชอบมากๆร้านนี้สุดๆ สามีบอกจบการประลองเมื่อไหร่จะพาเมียไปฮันนีมูน ฟู่หลงดีใจแล้วให้เขาเกี่ยวก้อยเป็นการสัญญา กู้หยวนไปส่งข่าวเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวในจวนอ๋องซู่ ตอนนี้นางคือสปายสายลับของอ๋องอัน เพราะวันที่หลิวหลูอี้ตาย นางคือคนที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด ขณะที่หลิวหลูอี้ประทะกับอ๋องอัน นางเอามีดจ่อคอตัวเอง ขอร้องหลิวหลูอี้ว่าอย่าฆ่าอ๋องอัน เพราะนางชอบเขาตั้งแต่ตอนเป็นคุณชายจีสุย ช่วงชุลมุน หลิวหลูอี้พลาดท่า โดนมีดในมือของนางแทงเข้าไปที่อกจึงขาดใจตาย อ๋องอันปลอบว่านางไม่ได้ตั้งใจ และนับจากนี้ไปเขาจะปกป้องนางเอง นางจึงบอกความลับเกี่ยวกับหอรูอี้ทั้งหมดให้เขารู้ ถึงวันคัดเลือกแม่ทัพกล้าจะมีการประลองธนูตามธรรมเนียมเป็นพิธีเปิด เหล่าสตรีจะนำกำไลดอกไม้มอบให้วีรบุรุษในดวงใจ อวยพรให้ประสบความสำเร็จ ฉีจู่จะเอาไปให้อ๋องหวายแต่เกิดชนกับอ๋องเฉิงจนเขาเกือบเข้าใจผิดคิดว่านางจะเอามาให้ตัวเอง แต่อ๋องหวายเข้ามาพอดีนางเลยมอบให้เขาไป ในขณะที่ฟู่หลงอวยพรให้อ๋องอัน แล้วเดินเอากำไลไปมอบให้สามี ส่วนฟู่เสียนไม่กล้าเอาไปให้อูไปฉีเขาเลยมาขอด้วยตัวเอง ระหว่างนั้นมีสตรีนางหนึ่งมามอบกำไลให้ แต่เขาบอกอยากได้จากฟู่เสียนเพียงคนเดียวเท่านั้น นางจึงสวมให้เขาด้วยมือตัวเอง แล้วมองกันตาหวานยังกับน้ำตาลหก เริ่มการประลองเหล่าบุรุษหยิบคันธนู แต่ละคนมาดเท่ทั้งนั้น ผลออกมาส่วนใหญ่ยิงนกได้คนละหนึ่งตัว อูไปฉียิงทะลุท้องจึงเหนือกว่าคนอื่น ด้วยความดีใจจึงโบกไม้โบกมือให้ฟู่เสียน จากนั้นอ๋องอันหยิบคันธนูยิงนกที่บินมาเป็นคู่ ยิงทะลุคอตายไปหนึ่ง อ๋องซู่บอกนกนี้อยู่กันเป็นคู่ ตัวหนึ่งมาตายตัวที่เหลือก็ไร้ที่พึ่ง อ๋องอันเลยเล็งไปที่นกตัวนั้น แต่อ๋องซู่ยิงได้ก่อนแถมถูกจะงอยปาก อันดับหนึ่งจึงเป็นของอ๋องซู่ อันดับสองคืออ๋องอัน และอันดับสามคืออูไปฉีฮ่องเต้รู้สึกชื่นชมในตัวอูไปฉี แล้วบอกให้เขาเต็มที่ในการแข่งขัน จากนั้นเขาไปถามน้าเรื่องแอบขายสินค้าของเฟิ่งหลายอี น้าบอกหวังดีอยากช่วยดูแลกิจการ แล้วทวงบุญคุณว่าถ้าไม่ได้นางช่วยจะขายสินค้าให้ใคร แล้วให้รู้ไว้ด้วยว่าเขาเป็นใคร นางเป็นใคร จะพูดอะไรก็ให้ระวังปาก อ๋องอันส่งขนมไปให้ฟู่หลง อ๋องซู่เห็นเข้าเลยโมโหหึง ไปแย่งมาแล้วสั่งเมียห้ามกินขนมของชายอื่น จากนั้นก็แยกตัวไปเตือนให้อู่ไปฉีระวังตัว เพราะมีคนไม่อยากให้เขาชนะ แล้วเอาขนมที่ไปแย่งมาจากเมียส่งให้ บอกเอาไปให้ม้ากินเถอะ ฟู่หลงเห็นฉีจู่เดินไปกับอ๋องเฉิง ด้วยความเป็นห่วงจึงตามไป แต่บอกหลานเซียงไว้ว่าจะไปห้องน้ำ พอไปถึงฉีจู่แยกกับอ๋องเฉิงไปแล้ว เพราะเขาทำรุ่มร่ามกับนาง อ๋องเฉิงกลัวฟู่หลงจะเห็นเรื่องที่ตัวเองแอบทำเลยจะฆ่าปิดปาก ในขณะที่อ๋องซู่มาถามหาเมีย พอไม่อยู่เลยไปตามหา ฟู่หลงวิ่งหนีไปเจอกับอ๋องอัน อ๋องเฉิงแถว่าที่วิ่งตามมาเนี่ย เพราะเหมือนฟู่หลงมีเรื่องอยากคุยกับเขา ฟู่หลงหลอกด่าว่าเจอสัตว์เดรัจฉานจึงวิ่งหนีมา จากนั้นอ๋องอันพานางกลับ ระหว่างทางเจอเข้ากับอ๋องซู่ พอเห็นเมียโดนชายอื่นจูงมือ เลยโมโหหึงแล้วอุ้มเมียกลับ เมียบอกอย่าหึงไปเลย อ๋องอันก็แค่ตอบแทนที่นางเคยช่วยเหลือ แต่ก็ยังเทียบกับสามีไม่ได้ สามีเลยขอให้เมียกอดเพื่อเป็นการตอบแทน เริ่มการประลองค้นหาแม่ทัพกล้า หัวข้อคือให้ขี่ม้าล่าธง การแข่งขันเป็นไปอย่างดุเดือด อุปสรรคระหว่างทางเต็มไปหมด อูไปฉีนำโด่งจนเก็บธงกลับมาได้ แต่ตอนที่จะถึงเส้นชัยกลับเจอคนร้ายดักยิงธนูใส่ โชคดีได้อ๋องซู่ใช้อาวุธสกัดทำให้ลูกธนูหัก อูไปฉีจึงได้รับบาดเจ็บไม่มาก และลุกขึ้นมาหยิบธงถือเป็นผู้ชนะ ได้รับการแต่งตั้งเป็นแม่ทัพกล้า ดูแลตราประทับค่ายพระยาก้าอย่างเป็นทางการ จากนั้นฮ่องเต้มอบหมายให้อ๋องอันไปตามสืบว่าใครคือคนร้ายที่ลอบยิงธนูเข้ามา อ๋องเฉิงอารมณ์เสียที่แผนพลาดเลยอาละวาดใส่จางเย่าเฉิงที่ไม่ยอมจัดการอูไปฉีให้หนักกว่านี้ แล้วโทษอีกว่าเป็นความผิดของฟู่หลงที่อาจจะรู้แผนลับแล้วไปบอกอ๋องซู่ จึงสั่งลูกน้องให้ไปจัดการนาง จากการตรวจสอบลูกธนูพบว่าไม่มียาพิษแต่เป็นแค่ยาชา เท่ากับว่าไม่ต้องการเอาชีวิตแค่ไม่อยากให้อูไปฉีชนะอ๋องซู่ออกมาเจอฟู่เสียนใส่เสื้อผ้าของฟู่หลง เลยถามด้วยความแปลกใจ นางบอกเพราะชุดของน้องเลอะ จะไม่เหมาะถ้าต้องไปร่วมงานเลี้ยง จึงสลับชุดกัน จากนั้นอ๋องซู่ใส่ไข่บอกอูไปฉีเจ็บหนักต้องการคนดูแล แถมตัวอูไปฉีเองยังส่งเสียงร้องเจ็บๆดังลั่น ยิ่งดูสมบทบาทยิ่งขึ้น ฟู่เสียนเลยเข้าไปหายาให้กิน เขาพูดไม่หยุดจนนางจับไตได้ว่าแกล้งเจ็บ คุยกันไม่ทันไร คนร้ายที่อ๋องเฉิงส่งมาจัดการฟู่หลง แต่เพราะชุดที่สลับกันใส่จึงเข้าใจผิด อูไปฉีจับตัวฟู่เสียนหลบแล้วรับลูกธนูไว้แทน ฟู่เสียนตกใจรีบร้องให้คนช่วย หมอเกิดเข้ามารักษา ที่ลูกธนูมีการจุ่มยาพิษ แต่โชคดีที่แทงเข้าไปไม่ลึก แม้เจ็บหนักก็ยังมีแก่ใจหยอดคำหวาน บอกเจ็บที่อื่นไม่เท่าไหร่ แต่เจ็บที่ใจมากกว่า มุ้งมิ้งมากพ่อแม่ทัพกล้าปากหวาน อ๋องซู่เช็ดปากให้เมียบอกเผลอแป๊บเดียวแอบไปกินขนมอีกละ ฟู่หลงเลยรู้ว่าผ้าเช็ดหน้าหายไปไหน จากนั้นก็ชวนกันดูดาว อ๋องซู่ความรู้เยอะเลยอธิบายไม่ยอมหยุด ระหว่างนั้นหมอเกิดวิ่งมาบอกว่าอูไปฉีถูกลอบทำร้าย แต่ตอนนี้ได้ฟู่เสียนอยู่ดูแล ผ่านไปสักพัก ฟู่เสียนมาเยี่ยม แล้วบอกจะช่วยดูแลบัญชีของเฟิ่งหลายอี่ให้ คุยกันไม่ทันไร ลูกน้องวิ่งมาตามบอกถึงเวลาฝึกกองทัพละ อูไปฉีโมโห คนกำลังสวีทดันเข้ามาขัดจังหวะ แล้วสั่งให้ไปเอาอาวุธใหม่ในคลังมาใช้ฝึก จึงได้รู้ว่าอาวุธทั้งหมดไม่ใช่ของมีคุณภาพ แต่เป็นของเก่าที่เอาไปซ่อมใหม่แบบลวกๆ จึงนำเรื่องไปปรึกษากับอ๋องซู่ คุยเสร็จอ๋องซู่ไปเจอเมียนั่งหลับคาโต๊ะ จึงอุ้มไปนอนที่เตียง เมียรู้สึกตัว แล้วบอกจะทำเครื่องประดับเป็นลายสุริยะจักรวาล จากนั้นก็ชวนให้สามีนอนด้วยกัน แต่สามีบอกมีงานต้องทำต่อ ตอนเช้าตื่นมาเจอรายละเอียดเกี่ยวกับดาวเต็มไปหมด ที่แท้สามีไม่ยอมนอนเพราะไปทำเรื่องนี้ให้ ขณะมีการส่งมอบอาวุธ อูไปฉีเหลือบไปเห็นสายลับ จึงทำเป็นว่าอาวุธนั้นอยู่ในสภาพดี แล้วสั่งให้ทหารขนอาวุธบางส่วนออกไปหลอมใหม่ แต่ทหารกลับลักลอบส่งออกนอกเมืองตามคำสั่งของจางเย่าเฉิง หวนสิงที่คอยสอดแนมมาเห็นเข้าพอดี อ๋องอันไปบอกว่าตอนนี้รู้ตัวคนร้ายที่ลอบยิงอูไปฉีวันประลองแล้ว ผู้อยู่เบื้องหลังคือจางเย่าเฉิง แล้วใส่ไฟต่อเพื่อให้พ่อลูกเกลียดกันเองมากขึ้น อูไปฉีขอร้องอย่าเพิ่งนำเรื่องนี้ไปทูลฮ่องเต้ เขาจะสืบหาความจริงให้กระจ่างก่อน ต่อมามีการลักลอบขนอาวุธอ๋องซู่พากำลังไปดักจับ แล้วบอกให้จางเย่าเฉิงยอมสารภาพผิด ระหว่างนั้นท่านหญิงซีเหอมาหาอ๋องซู่ด้วยความเป็นห่วง แต่กลับเป็นโอกาสให้ลูกน้องของจางเย่าเฉิงสาดอาวุธใส่อ๋องซู่ ท่านหญิงเอาตัวบังจึงถูกอาวุธได้รับบาดเจ็บ จางเย่าเฉิงใช้จังหวะนี้หลบหนีไป โชคยังดีที่ท่านหญิงยังปลอดภัย นางตัดพ้อที่อ๋องซู่ไม่มีใจให้ ทั้งที่ตอนเด็กเขาปกป้องนางมาตลอด แม้แต่ตอนที่ถูกอ๋องเฉิงรังแก จางเย่าเฉิงที่หนีไปกลับเจอลูกชายรอดักจับ พอจนมุมเลยบอกให้ลูกช่วยฟังเขาพูดหน่อย จากนั้นก็พร่ำพรรณนาถึงความรักที่มีให้ลูก แล้วยังลงทุนคุกเข่าขอโทษที่เคยทำไม่ดีกับลูกเมีย แต่พอลูกใจอ่อนกลับจับลูกเป็นตัวประกันแล้วขี่ม้าหนีไป ฟู่หลงตามมาเห็นท่านหญิงบาดเจ็บ จึงบอกว่าให้พากลับไปรักษาที่จวนจะดีกว่า แล้วรับปากว่าจะช่วยดูแลเพื่อให้สามีไปตามจับจางเย่าเฉิง จากนั้นอ๋องซู่กับอู่ไปฉีพากองกำลังบุกไปที่จวนซินตูโห เมื่อเข้าไปก็เจอกับจางเย่าเฉิง เขาบอกจะยอมสารภาพผิดแต่ต้องละเว้นเมียกับลูก ส่วนหลักฐานทั้งหมดอยู่ในห้องหนังสือ โดยให้ทุกคนเข้าไปได้ยกเว้นอู่ไปฉี โทษฐานที่เขาเป็นลูกอกตัญญู พอเข้าไปจางเย่าเฉิงจุดไฟจนระเบิด โชคดีที่อ๋องซู่กระโดดออกมาทัน สุดท้ายไฟก็ไหม้ไปทั้งจวน หลักฐานถูกทำลาย จางเย่าเฉิงก็ตายในกองเพลิง อู่ไปฉียืนมองน้ำตาไหลที่พ่อต้องมาตายเพราะความโลภ วันต่อมาฮ่องเต้มีราชโองการปลดขุนนางทุกคนที่มีความสนิทสนมกับจางเย่าเฉิง พร้อมจัดตั้งค่ายพยัคฆ์กล้าขึ้นมาใหม่ แต่เพราะหลักฐานถูกไฟไหม้ จึงให้อ๋องซู่ไปตามสืบเรื่องลักลอบขนอาวุธต่อ อ๋องอันบอกเพราะตัวเองดูแลหน่วยจินอี้ไม่ดี จึงขอคืนตำแหน่งให้อ๋องซู่ แต่ไม่วายพูดแขวะว่าอ๋องซู่เคยทิ้งค่ายไปช่วยผู้หญิง แถมมีดวงพิฆาตภรรยาอีก ถ้ากลับมารับตำแหน่งเชื่อว่าทุกคนจะต้องคลางแคลงใจ อูไปฉีหลังพ่อตายก็ฝึกซ้อมอย่างหนักเพื่อจะลืมความทุกข์ จนอ๋องซู่ต้องเตือนสติให้เขาพักบ้าง ด้วยความคลุ้มคลั่งจึงปะทะกับอ๋องซู่ แต่สู้ไม่ได้ อ๋องซู่ยอมให้เขาต่อยเพื่อระบายความอัดอั้นอยู่หลายหมัด น้ำตาลูกผู้ชายที่หลั่งไหลเป็นการร้องไห้ที่หล่อมาก ท่านหญิงเรียกร้องความสนใจโดยแกล้งทำเป็นมองไม่เห็น เพื่อจะพักที่จวนอ๋องซู่ต่อ อ๋องซู่มองออกแต่ด้วยความสงสารจึงยอมให้อยู่ ฟู่หลงเองก็รู้ว่าท่านหญิงแกล้ง แต่เห็นแก่ที่ช่วยสามีจึงไม่โกรธแถมยังเต็มใจช่วยดูแลหาข้าวหายาให้ ที่หลุมศพของจางเย่าเฉิง อูไปฉีนั่งอยู่ท่ามกลางฝนที่ตกหนัก ฟู่เสียนเข้ามากางร่มให้ เขาบอกที่พ่อใช้ยาชาแทนยาพิษ รวมถึงไล่ให้เขาออกจากจวนก่อนที่จะจุดไฟเผา คงเพราะไม่อยากติดค้างกับเขาละมั้ง ฟู่เสียนบอกน่าจะเป็นความรักที่พ่อมีให้กับเขามากกว่า จากนั้นอูไปฉีขอขมาพร้อมลาดเหล้าหน้าหลุมศพ ให้ความแค้นความโกรธทั้งหมดจบสิ้นเพียงแค่นี้ ขอจบ EP ที่ 23-25 เพียงเท่านี้ พบกับเรื่องราวความรักของอ๋องซู่ผู้มีดวงกาลกินี กับบุตรีเจ้าเมืองเหอจิงต่อในคลิปหน้า ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับการทำคลิปถัดไปด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ